ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกโผนพบนะครับผม ซึ่งเป็นน้ำตกที่น้ำแรงครับแรงมาก ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ครับผม ดูสิครับ โอ้โห สวยจริงๆ น้ำไหลลงไปโน่นครับด้านล่าง จะไปรวมกันที่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ จากจุดนี้ ซึ่งน้ำตรงนั้นก็ น่าจะไปเล่นสไลเดอร์นะครับ ผมคิดว่าน้ำน่าเล่นนะครับ
น้ำน่าเล่นครับ
คุณควรจะสไลด์ลงไปด้านล่างนะครับผม
ผมกลัวจะไม่ได้กลับบ้านครับ
ก็ไปเจอกันอีกทีน้ำตกเพนพบครับ สำหรับคนที่จะกระโดดตรงนี้นะครับผม ที่ภูกระดึงนี้น้ำใสมากเลยคุณผู้ชม น้ำใสทุกจุดเลยนะครับ ตั้งแต่ ที่เราเริ่มข้ามสะพานมาจากหน่วยวังกวางครับจนมาถึงที่เนี่ยครับน้ำตกโผนพบ น้ำก็ยังใส อันนี้ขนาดฝนตกไป เพิ่งหยุดตกได้แค่2 วันนะครับ น้ำก็ยังใสอยู่นะครับผม ตรงโน้นก็จะเป็นลำธารครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่ ร้อนจัดๆครับ ถ้าไม่อายชาวบ้านชาวช่องก็แก้ผ้ากระโดดน้ำได้เลยครับผม สำหรับจุดนี้ก็ มีมุมถ่ายรูป หลายมุมอยู่ครับ แล้วก็มีพวกตระกูลเฟิร์นครับผม ด้านโน้นจะเป็นเฟิร์น หลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดครับ มีกล้วยไม้ด้วย สวยนะครับจุดนี้ อันนี้ก็คือ แผนที่เส้นทางครับที่เราจะไป ก็จะมีน้ำตกเพนพบอีกหนึ่งจุดครับ จุดแรกจะเป็นเพนพบใหม่แล้วก็ เข้าไปด้านนี้ครับจะมีเพนพบอีกหนึ่งจุด เส้นทางนี้จากที่เราเดินมาก็มีรอยขี้ช้างเยอะอยู่ครับ ช่วงค่ำๆคิดว่า น่าจะมีช้างลงมากินน้ำครับผม ซึ่งเราก็จะไม่อยู่จนถึงค่ำแน่นอน เพราะถ้าอยู่ถึงค่ำนี่ไม่เป็นผลดีกับเราครับ และนั่นก็เป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังจะแก้ผ้ากระโดดน้ำให้เราได้ชมครับผม ไม่แน่เขาอาจจะกระโดดน้ำตกให้เราชมก็เป็นไปได้ครับ ตรงนี้เลยครับผม น้ำใสไหลเย็นครับ เห็นตัวปลา คุณจะส่องใช่ไหมครับ
ผมจะส่องตรงนี้นะครับ
มันมีเพนพบเก่าจริงๆนะคุณทีม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีป้ายต่อจากเนี้ย เพนพบเก่า เพนพบเก่าแล้วก็เพนพบใหม่
ถ้ามีอีกแล้ว
ฮะ
ถ้ามีเป็นพบใหม่อีกแล้ว
นี่ ดูซิว่าเราจะส่องเห็นไหม เนี่ยครับทำไมที่ผมบอกว่าแดดจ้าๆแล้วมันส่องไม่เห็นน้ำตก ดูผ่านเลนครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือมันจะเป็นประกายเหมือนกระจกอะครับสะท้อนแสงพระอาทิตย์ครับ ทำให้เราไม่สามารถถ่ายภาพน้ำตกได้ ก็เลยจะถ่ายได้เฉพาะวิดีโอครับ สวยงามครับจุดนี้ ส่องลงไปน้ำ แต่ถ้า แสงมืดๆเย็นๆอย่างเงี้ยผมว่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย ดูครับภาพที่เราถ่ายได้ เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันจะเป็นสะท้อนแบบนี้ เอาไงครับ
ไปต่อ
ไปต่อนะ โอเคครับเราจะไปต่อที่น้ำตกเพนพบครับผม จุดนี้ก็เป็นยอดเขาครับที่เรา ปีนขึ้นมา ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ปีนขึ้นมากันหรอกครับ คนปกติเขาจะไม่ขึ้นมากันนะครับผม จุดนี้ก็จะเห็นป่าอีกผืนหนึ่งนะครับอยู่ด้านโน้น ด้านโน้นจะเป็นป่าโล่งครับคล้ายๆอารมณ์แบบทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าครับผม นะครับด้านโน้น จะไม่เป็นป่าทึบเหมือนด้านนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าหญ้าคาแล้วก็ มีต้นไผ่ครับผม ก็จะมีรอยเจ้าหน้าที่ พยายามจะปลูกป่าอยู่นะครับด้านนู้น เจอกัน EP ถัดไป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 